สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jr. Channel นะครับ ช่องหวยฟรี ช่องนี้เรามีสูตรหวยมาให้ฝึกคิดฝึกคำนวณกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาไปซื้อไปเสี่ยงอะไรนะครับ เรามาฝึกสมองกัน สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรสองตัวบนตรงนะครับ ทั้งหมดเข้ามาแล้วห้างวด แต่ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูสักสามงวดนะครับ ที่เหลือถ้าท่านมีเวลาก็ลองย้อนทำดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่ม ทำเป็นตัวอย่างจากงวดวันที่สามสิบธันวาคมนะครับ เส้นสีแดงที่ท่านเห็นนี้ก็ คือหลักสิบนะครับ อันนี้คือหลักหน่วย หลักสิบเราจะใช้หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับ มาบวกหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ เริ่มจากงวดนี้นะครับสามสิบธันวา หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคือเลขแปดหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองคือเลขแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด เจ็ดนับเพิ่มไปเป็นแปดนะครับ ส่วนหลักหน่วยใช้ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง บวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักสิบ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกศูนย์ก็เป็นแปดได้เลขแปด แปดนับเพิ่มไปเป็นเก้าเป็นสิบ หลักหน่วยได้แปดเก้าศูนย์นะครับ หลักหน่วยนี้สามตัวนะครับหลักสิบสองตัว ผลรางวัลของงวดถัดมาครับสิบเจ็ดมกราออกหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า หลักสิบคือเลขเจ็ด หลักหน่วยคือเลขเก้า เรามาดูต่องวดต่อมาครับ หลักสิบใช้หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง ศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามนับเพิ่มไปเป็นสี่ หลักหน่วยใช้หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองบวกหลักร้อยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ได้เลขสี่ สี่นับเพิ่มเป็นห้า ห้านับเพิ่มเป็นหก ได้สี่ห้าหกหลักหน่วย ผลรางวัลของงวดถัดมาครับหนึ่งกุมภาพันธ์ออกเก้าหกเจ็ดหนึ่งสามสี่ ข้างล่างออกศูนย์สี่ หลักสิบคือเลขสาม หลักหน่วยคือเลขสี่ งวดต่อมาครับ หลักสิบใช้หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งมาบวกหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งคงที่ก็เป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งนับเพิ่มไปเป็นสอง ได้หนึ่งกับสองหลักสิบ หลักหน่วยใช้หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองบวกหลักร้อยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสองได้เลขสอง สองนับเพิ่มไปเป็นสาม สามนับเพิ่มไปเป็นสี่ ได้สองสามสี่ครับหลักหน่วย ผลรางวัลของงวดถัดมาครับสิบหกกุมภาออก ศูนย์เจ็ดสี่แปดสองสี่ หลักสิบคือเลขสอง หลักหน่วยคือเลขสี่ ทีนี้เรามาดูของงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ เพื่อจะหาผลของงวดวันที่หนึ่งมีนาคม หลักสิบใช้หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งมาบวกหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบ ได้เลขศูนย์ ศูนย์นับเพิ่มไปเป็นหนึ่ง ส่วนหลักหน่วยนะครับใช้หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองบวกหลักร้อยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง ศูนย์บวกแปดก็ได้แปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าได้เลขห้า ห้านับเพิ่มไปเป็นหก หกนับเพิ่มไปเป็นเจ็ด ได้ห้าหกเจ็ดนะครับหลักหน่วย แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ ศูนย์หนึ่ง ถูกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาจับคู่กันนะครับ หลักสิบคือเลขศูนย์กับเลขหนึ่ง หลักหน่วยห้าหกเจ็ด ก็จะได้หกคู่ชุดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด จะเดินต่อหรือไม่นะครับสำหรับสูตรนี้ ทั้งหมดเข้ามาแล้วห้างวดนะครับที่เหลือท่านมีเวลาก็ลองย้อนทำดูนะครับได้อีกสองงวด งวดนี้เป็นงวดที่หกนะครับถ้าเดินต่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีใครทราบนะครับ จะผิดจะถูกอย่างไรท่านผู้ชมก็ต้องมีวิจารณญาณนะครับในการตัดสินใจที่จะนำไปใช้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ